สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคนโง่ซื้ออุปกรณ์เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่โคตรจะแพงเลยอย่างที่เห็นจากด้านหลังนะครับ ก็จะมีเคสมีพวก CPU เมนบอร์ดแล้วคือสั้นๆง่ายๆว่าซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ยกชุดเลย เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตอนที่ผมเดินทางไปซื้อคอมเนี่ยไปเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเซ็นทรัลนะคะ ไปกับสุดหล่อ
กำลังจะไปเลือกซื้อคอมนอนคิดอยู่หลายวันแล้ว ยังไม่ได้คำตอบสักทีว่าจะเอาอะไร นะครับผม ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะ downgrade จากคอมตัวเองเก่าๆคอมเก่าตัวเองหรือเปล่านะกับอัปเกรดคอมเราใหม่แล้วก็เอาคอมเครื่องเก่าเนี่ยให้คุณภรรยาไป นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่า มันจะได้แบบไหนเพราะว่าไม่อยากให้เงินในบัญชีมันหายเยอะไงประเด็นอ่ะ มันก็เลยแบบ คิดเยอะอยู่แป๊บนึงนะสิบล้อจอดอะไรตรงนี้
เออ
แม่งจอดข้างทางที่ผาย นะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะได้สเปคอะไรนะแต่จริงๆแล้วไม่อยากให้เกินงบสัก 25,000 สักเท่าไหร่ นะครับอาจจะแบบว่าซื้อคอมไว้แบบเผื่อเราอัปเกรดการ์ดจอเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ยังไม่รู้ต้องบอกไว้ตรงๆว่ายังไม่รู้บางทีอาจจะกินน้ำลายตัวเองก็ได้ที่แบบผมเป็นสาวกค่ายแดงอาจจะแบบอาจจะได้ซื้อค่ายเขียวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้อะไรกันแน่นะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงเซ็นทรัลพระราม 2กับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะได้ การ์ดจอรุ่นอะไร นะครับแต่คิดไว้เนี่ยน่าจะเป็น RX 7700 XT ไม่รู้ว่า สาขานี้นี่มีไหมหรืออาจจะได้เป็นค่ายเขียวเต็มตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน กำลังว้าวุ่นอยู่เลย เฮ้ยมันเพิ่มอีกนิดเดียวอะไรอย่างงี้ถ้าเป็น DDR5 ตัวไอเนี่ย 7700 XT แล้วแบบว่าเป็นบอร์ด DDR5 มันจะอยู่ 31,250
เดี๋ยวมาดูกันผลลัพธ์นะคะว่าได้ที่ไหน
น่าจะโรบินสันสมุทรปราการนะใกล้ใกล้บ้านดิ
อืม
ใกล้บ้านจัด เดี๋ยวดูไอ้เชี่ยนี่ดิทำไมเคสที่สาขานี้ไม่มีวะ ฮะมึงอยู่สาขาไหนเนี่ย ปัตตานีอย่างเดียว <laughs> มีแต่ที่ปัตตานีนี่ไม่น่าแหละเมื่อกี้แบบคนขายบอกเคสนี้ไม่มีนะครับโรบินสันมีโอเคแต่แม่งแพงว่ะของมันเทคเดี๋ยวนะ เอาสัก1,100อ่ะอยากได้แบบราคาย่อมเยา เดี๋ยวแม่งลิเกจัดเลยนะเนี่ยเป็น RGB แบบ ลิเกชิบหายเลยแบบ ได้ราคามาแล้วก็จะเป็นทั้งหมด 27,850 เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าสาขาเนี่ยมันมีไหมแต่อย่างพวกเมนบอร์ด CPU ผมมองว่าทุกสาขามันมีอยู่แล้วล่ะสำคัญคือ แรมซึ่งแรมเนี่ยตัดไปได้แล้ว ตัดออกไปเลยเพราะว่า แรมเนี่ย มันไม่มีขายนะมันต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นแต่ว่าการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่โรบินสันสมุทรปราการเดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าแม่งไกลเท่าไหร่วะไอ้สัตว์ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะเพราะว่าแบบเครียดมากตอนนี้กูต้องไปจากตรงไหนวะ ก็คือออกจากตรงนี้ไปแล้วออกทางข้างหน้าเลยเหรอ ออกทางข้างหน้าเพื่อที่จะ ไปติดตรงนี้ ขึ้นทางด่วน
เราไปติดตรงนั้น
เอางี้เดี๋ยวเราไป แถวเลียบด่วนแล้วกันผมว่าน่าจะไม่หงุดหงิดเท่านะครับไปไหนๆดวงมันจะเสียตังค์แล้วก็ ให้มันเสียไปสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ได้คอมมาแล้ว นะเดินทางไกลมากมันไม่ไกลหรอกแต่ว่ารถมันติดนะครับ20 กว่าโล ชั่วโมงกว่านะตอนนี้ก็มารอประกอบคอมอยู่ นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลา 5 โมงเย็นแล้วคิดว่าน่าจะประกอบเสร็จประมาณ 6 โมงเย็นมั้งเพราะว่าเหมือนของเขาไม่มีนะแอบได้ยินมาอยู่ว่าให้ส่ง Messenger มานะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวไว้ไปลุ้นกันว่าผมซื้อสเปคอะไร ตอนนี้เกิดปัญหาเรียบร้อยนะครับคือของที่สั่งไว้ยังไม่มาส่งสำคัญคือเลยยังไม่ประกอบตอนนี้ก็ 6:13 น.แล้วซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลาชีวิตชิบหายเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าของไม่มีน่าจะบอกกันตั้งแต่แรกนะไม่งั้นก็แบบเอาที่มันแบบทดแทนกันได้ยี่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบเพิ่มราคาผมก็ยอมนะแต่ว่าอันนี้คือต้องรอซึ่งตอนแรกผมนึกว่าของมันยังมาไม่ครบอะไรเงี้ยนึกว่าจะประกอบให้อะไรให้นะสรุปแล้วก็ยังไม่ได้ประกอบอะไรให้เลยต้องรอของมาส่งก่อนซึ่งของเนี่ยแม่ง2 ชั่วโมงแล้วตั้งแต่ 3:44 น.จบจนตอนนี้ ตอนที่ไปถามล่าสุดรู้สึกว่าน่าจะประมาณ 5:44 ก็ประมาณ2 ชั่วโมงพอดี นะครับก็ของยังไม่มาส่งแล้วก็ยังไม่ประกอบให้ด้วยเฮ้ยไม่รู้จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่นะวันนี้น่าจะกลับบ้านช้ามากๆแน่ๆเลยซึ่งมันเปลืองเวลาไงแทนที่จะได้เอาเวลาเนี่ยไปตัดคลิปอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 1:36 ซึ่ง คอมก็ยังไม่มาส่งนะครับ <laughs> ชีวิตติดคอนเทนต์จัด นะครับอย่างที่เคยบอกไว้ในไลฟ์นะว่าผมมีปัญหากับการซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นอย่างมากเลยแต่ไม่เคยจะแบบรอนานขนาดนี้มาก่อน อ่ะเดี๋ยวรอกันต่อไปว่าวันนี้จะได้กลับบ้านกี่โมงนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา สองทุ่ม 23 เพิ่งจะได้คอมมาตั้งแต่บ่าย 3:30ตอนนี้ สองทุ่มจะครึ่ง เหลือจะเชื่อครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียค่าจอดไหม นั่น เฮ้ยแม่งรอนานจัด10 บาท นี่ขนาดจอดฟรีนะเว้ย
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง อย่างที่เห็นนะครับว่าค่อนข้างจะลำบากเลยแล้วก็ไม่มีเวลาอัดคลิปเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยได้คอมมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีสเปคอะไรบ้างนะก็อันดับแรกเลยก็คือ ASRock นะครับเป็น B760 ผมไม่รู้ว่ามันดีไหมนะซึ่งเห็นสเปคด้านหลังมันเป็น DDR5 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะซื้อใน DDR4 แต่ถ้าเกิดว่าเราอัพการ์ดจอไปเนี่ยเกรงว่า CPU Ryzen 5600 อ่ะที่เป็นค่ายแดงอะนะมันจะไม่ไหวนะครับก็เลยโอเคยอมตัดสินใจที่จะซื้อของค่าย Intel นะซึ่ง Intel เนี่ยมันค่อนข้างจะจุกจิกน้อยกว่า Ryzen นะถ้าเกิดว่าเป็น Ryzen ตัวซีรีส์ 7000 อย่างเงี้ยจะต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดยกชุดนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีงบพอที่จะไปซื้อ CPU ของมันนะเพราะมัน 6-7 พันเลยก็เลยตัดสินใจโอเค Intel ก็ได้นะอย่างน้อยๆมันก็ยังใช้ซ็อกเก็ตไอตัว 1,700 มั้งนะ เอาเป็นว่ามันสามารถอัปเกรด CPU ได้นะครับ ก็เลยมองว่าโอเค งั้นก็เดี๋ยวใช้เป็นของ Intel ไปเลยแล้วกันนะฮะ ครั้งแรกเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วผมจะเป็นสาวกค่ายแดงอย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะ ตัวนี้เหมือนมันกำลังจะบอกอยู่นะว่ามันน่าจะต่อ Wi-Fi ได้ แต่ผมยังไม่ได้เช็คสักทีนึงหรือมันไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้อินกับพวกสาย Intel อะไรสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะชอบ AMD มากกว่า อ่ะ เมนบอร์ดจบไปแล้ว1ส่วน แล้วก็ M.2 นะครับ ก็จะเป็น WD Black รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยน่าจะใช้นะ เพราะราคามันค่อนข้างถูกในราคา1เทราไบต์นะ ความเร็วผมก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ ส่วนแรมนะครับก็จะเป็น 32 GB ความเร็ว 5,200 นะครับ ก็ถือว่าดีแหละ เป็นแรมเริ่มต้นของพวก DDR5 นะครับ แล้วก็เป็น power supply นะครับของ Antec 80 Plus Bronze ก็คือ 650 วัตต์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าประกันแม่งน้อยมากเลยแค่ 3 ปีนะ สู้ Thermaltake ของคอมเครื่องเก่าไม่ได้ประกันตั้ง 5 ปี แต่ก็นั่นแหละฮะ มันเป็นคอมเซ็ตอะเราเลือก power supply ไม่ได้นะ เต็มที่มันก็ได้แค่อัปเกรดแรมกับ storage นะครับ เพราะว่า power supply ก็คงไม่ไอ้นี่หรอก มาถึงตัวหลักๆของเราแล้วนะครับ ก็จะเป็น CPU Core i5 นะ 73 ตัว F ไม่มีตัวการ์ดจอ on board นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเร็วกว่า i12 ยังไง แต่แค่รู้สึกว่าไหนๆก็ซื้อแล้วก็ i13 ก็ยังดีว่าอย่างเงี้ย แต่หลักๆเลยก็คือมันเป็นคอมเซ็ตนั่นแหละฮะ แล้วก็พระเอกของเรานะครับ 4060 Classic เป็นการ์ดจอยอดฮิตเลยนะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวเนี้ยจะบอกว่ายังไงดีทุกคนเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงสักเท่าไหร่ ก็ลองดูในไลฟ์ผมแล้วกันว่ามีอาการกระตุกบ้างไหมนะ เพราะปกติแล้วผมไลฟ์ใน RX 7600 นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าที่ใช้มาก็โอเคนะ แล้วส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้เปิด Frame Generation สักเท่าไหร่ เพราะว่าเกมที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ God of War เนี่ยมันไม่ค่อยกินสเปคสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลย โอเค มันก็คงแรงแหละ ส่วนเคสนะครับ ก็จะเป็นเคสไม้นะ จริง ๆ ด้านหน้ามันจะเป็นเคสไม้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นกระจกใส แอบไม่ประทับใจนิดนึงคือมันไม่สามารถเปิดได้สู้เคสเก่าสีขาวของเราไม่ได้นะครับ มันสามารถเปิดกระจกดูได้เลยนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะฮะ detail เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยหรูเลย พอเปิดไฟขึ้นมานะครับ ในส่วนตัวเลยนะ ตามความรู้สึกล้วนๆเลยก็คือไฟมันค่อนข้างที่จะลิเก แล้วก็ไม่สามารถปิด RGB ได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วตามหลักความเป็นจริงแล้วผมไม่ชอบ RGB สักเท่าไหร่ด้วยวัยของผมด้วยแหละ แต่โดยรวมก็ดีครับ แต่ว่า เคสไม้อะ มันไม่ควรจะมีไฟ RGB ไหมวะมันไม่ได้ดูแบบเรียบหรูดูแพงนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ มันเป็นคอมเซ็ตอะให้ทำไงอะส่วนตัวนะครับที่ไม่ประทับใจจริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของเคสนะ แล้วก็การ์ดจอ ซึ่งผมไม่รู้สิ อาจจะอคตินิดนึงมั้งที่แบบลายการ์ดจอมันมีสีขาวๆ ซึ่งผมไม่ชอบนะผมชอบให้มันเรียบที่สุดนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปแต่งไอ้ sink ลมนะ ไปใส่ sink ลมใหม่ที่มันสวยกว่านี้คือผมไม่ค่อยชอบ sink ลมของ Intel สักเท่าไหร่ด้วยความแบบมันมีขอบฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ match กับผมเลย ถ้าสังเกตดูดีๆ อย่างแรมเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มีงบพอที่จะซื้อแรมที่มันเป็นไฟ RGB นะ แต่ส่วนตัวแล้วพอเราอายุมากขึ้นเนาะ เราก็ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันมีไฟสักเท่าไหร่ หนึ่งเลยก็คือเวลาภรรยานอนเนี่ย แล้วคอมมันยังเปิดอยู่อะถ้าไฟมันสว่างโล่เนี่ย แล้วมันก็ทำให้รำคาญตาฮะทำให้คนที่นอนด้วยกันเนี่ยมันจะรำคาญตา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่บ่นๆไปเนี่ยก็คือสุดท้ายแล้วไอ้เคสเครื่องนี้นะครับไม่ได้มาโชว์ที่โต๊ะนะสุดท้ายก็เอาไว้ข้างล่างที่เท้าอยู่เหมือนเดิม ไม่รู้จะมีเคสสวยไปทำไมนะครับแค่มันเปิดติดเนี่ยก็พอใจแล้วนะครับ EP นี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วน EP หน้าผมจะซื้ออะไรเนี่ยก็ติดตามชมดูแล้วกัน แต่บอกเลยว่าตอนนี้งบหมดแล้ว จริง ๆ แล้วก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> ส่วนคนที่เข้ามาดูใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะรบกวนกดติดตามด้วยนะแล้วก็จริงๆแล้วผมมีแฟนเพจแล้วนะครับสามารถกดติดตามได้เด้อพิมพ์เข้าไป KAMIB Kamib นั่นแหละฮะสามารถเข้าไปกดติดตามที่แฟนเพจได้นะเผื่อจะมีคอนเทนต์อะไรที่อัปเดตเป็นรูปภาพอะไรเงี้ยก็อาจจะไปลงที่ตรงนั้นมากกว่าหรือจะเปิดโหวตว่าจะ stream เกมอะไรต่อไปเนี่ยก็อาจจะไปลงที่เพจนั้นซะมากกว่านะครับยังไงก็กดติดตามไว้ได้หลายช่องทางนะ TikTok ก็ KIMB Kamib เหมือนกันแอปแดงก็ Kamib เหมือนกันแต่จริงแอปแดงไม่ต้องพูดก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็มาดูที่แอปแดงนี่แหละ <laughs> โอเคงั้นจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่มาดูกันจนจบนะครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะไม่แน่นะถ้าเกิดผู้ติดตามผมถึงหลักพันเมื่อไหร่เนี่ยในแอปแดงเนี่ยก็อาจจะมีของแจกละมั้งนะส่วนใน TikTok ถ้าเกิดมีผู้ติดตาม 1,000 คนเนี่ยก็อาจจะมีกิจกรรมแจกของเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อาจจะต้องหาข้อมูลก่อนว่าจะสามารถ random อะไรได้แต่ก็คงอีกสักพักใหญ่ๆนั่นนะฮะกว่าจะได้แจกของอีกทีนึงก็น่าจะมีเวลาเก็บตังค์พอที่จะแจกของได้นะหลักๆแล้วที่ขอผู้ติดตาม500หรือ1,000 คนเนี่ยก็คืออยากปักตะกร้านะครับจะได้ซื้อของมาป้ายยาแล้วก็ปักตะกร้าเผื่อมีคนซื้อเนี่ยผมจะได้มีรายได้ทำต่อไปไงโอเคไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ